ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับตัวละครฟรีๆสอนรับ skin ปืนถาวรที่ได้แบบฟรีๆนะครับวงน้องแล้วก็จะมีทางด้านของผนึกคริสตัลด้วยนะครับน้องเราก็จะมีทางด้านของสัตว์เลี้ยงฟรีๆด้วยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับน้องว่าของฟรีเยอะมากจริงๆสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าเป็นสายฟรีเข้ามาดูคลิปนี้นะครับวงน้องไม่พลาดแน่นอนนะครับน้องเพราะว่าคลิปนี้นะครับวงน้องก็คือจะมาสอนรับของฟรีๆนะครับน้องแล้วก็ที่สำคัญนะครับก่อนที่เราจะรับของฟรีๆได้นะครับวงน้องต้องมีโทเค็นตัวนี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดูนะครับวงน้องนี่เลยนะครับก็เป็นทางด้านของโทเค็นตัวนี้นะครับวงน้องก็คือถ้าไม่มีโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะจะไม่สามารถรับของฟรีๆได้เลยนะครับวงน้องวันนี้นะครับพี่ก็เลยแบบว่าจะมาสอนหาเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโทเค็นตัวนี้นะครับวงน้องสามารถรับได้ยังไงนะครับเนาะรับได้จากไหนนะครับแล้วก็สามารถรับวันหนึ่งได้กี่อันนะครับเนาะหรือว่าได้วันหนึ่งกี่โทเค็นได้นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะคลิปนี้สอนแบบละเอียดแน่นอนนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรอยากได้ตัวละครนะครับวงน้องคลิปนี้ก็มีแจกนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับวงน้องก็คือกดไลค์กดแชร์เบาๆนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับวงน้องแล้วก็กลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะว่ากดไลค์กดแชร์นะครับวงน้องถ้าคลิปนี้นะครับเนาะมีคนดูเกิน หมื่น คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่าสองร้อยบาทกับตัวละครเอหลอกอีกหนึ่งตัวนะครับวงน้องก็สามารถรับกันได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้ตัวละครจากพี่อยากได้บัตร Garena จากพี่นะครับเนาะพี่ก็มีแจกให้แบบนี้เลยแล้วกันนะครับวงน้องถ้าใครอยากได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่เติมเพชรให้เลยแล้วกันนะครับก็กดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับ จี เอ็ม ได้ยืนยันแล้วนะครับเนาะว่าจะมาแจกทางด้านของ skin ปืนฟรีๆ skin ปืนถาวรนะครับเนาะเราก็มีตัวละครเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องก็นี่เลยนะครับเนาะก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เป็นต้นไปนะครับวงน้องก็วันที่ ยี่สิบสาม เดือนนี้นะครับเนาะจะสามารถรับได้นะครับวงน้องก็ต่อเมื่อนี่เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้อัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นกิจกรรมคริสต์มาสนั่นเองครับเนาะก็จะมีทางด้านของสเก็ตบอร์ดมาแจกฟรีๆนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องก็คือมีบัตรเพชรบัตรปืนนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับวงน้องก็คือก่อนที่เราจะรับได้ทั้งหมดนี้นะครับวงน้องก็คือเราต้องมีโทเค็นตัวนี้ก่อนนะครับเนาะเพราะว่าเราจะได้สะสมโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะเพื่อรับ skin ปืนถาวรนะครับวงน้องเพื่อรับชุดฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ปืนถาวรแล้วก็มี skin ระเบิดถาวรนะครับวงน้องแล้วก็มีตัวละครฟรีๆนะครับเนาะมีสัตว์เลี้ยงฟรีๆนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องก็คือจะเป็นทางด้านของผนึกคริสตัลนะครับเนาะที่แบบว่ามาแจกให้ฟรีๆที่สามารถรับได้ทุกคนนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าแต่ละกิจกรรมหรือว่าทั้งหมดนี้นะครับวงน้องต้องได้เก็บโทเค็นเพื่อแลกนี่นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้ชุดฟรีๆอยากได้ skin ปืนฟรีๆนะครับเนาะต้องมีโทเค็นเท่านั้นนะครับวงน้องแล้วก็วันนี้นะครับเนาะพี่จะมาสอนหาโทเค็นเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโทเค็นสามารถรับได้ยังไงรับได้จากไหนเนี่ยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็คือกิจกรรมที่เราจะได้ฟรีๆนะครับวงน้องก็จะเริ่มเล่นได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เป็นต้นไปนะครับเนาะก็คือวันที่ ยี่สิบสามนะครับวงน้องก็ สามารถรับในส่วน skin ได้นะครับเนาะเราก็วันที่เก็บโทเค็นได้นะครับวงน้องจะเป็นวันที่ ยี่สิบหก นะครับเนาะเราก็เล่นได้จริงๆนะครับวงน้องจะเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของการแลกชุดฟรีๆแลก skin ปืนฟรีๆนะครับเนาะแลก machete ฟรีๆนะครับวงน้องเราก็มีบัตรเพชรบัตรปืนนะครับเนาะเราก็มีบัตร อีโว ด้วยนะครับวงน้องที่แบบว่าเราสามารถแลกได้ฟรีๆนะครับเนาะเราต้องมีโทเค็นตัวนี้นะครับถึงถึงจะแลกได้นี่เองครับวงน้องเราก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรม login นะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าเข้ามานะครับก็ login เอาไปเลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ skin ปืน เอ เค ถาวรนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ skin กล่องสุ่มนะครับวงน้องเราก็กระเป๋าฟรีๆนะครับเนาะ skin ระเบิดฟรีๆนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเราก็กิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็คือยาวจนไปถึงเดือนหน้าเลยนะครับเนาะสำหรับเดือนหน้านะครับวงน้องเปิดต้นปีมาเลยนะครับเนาะหรือว่าต้อนรับปีใหม่เลยนะครับวงน้องก็รับไปเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของผนึกคริสตัลนะครับเนาะหนึ่งลูกนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะสัตว์เลี้ยงแร่ๆนะครับวงน้องที่แบบว่าจะไม่วางขายนะครับวงน้องก็มีหนึ่งตัวนะครับเนาะที่เราจะได้ฟรีๆนะครับวงน้องแต่ในอนาคตไม่แน่นะครับเนาะอาจจะมาวางขายนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่ามาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับวงน้องก็คือสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนถาวรนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ เอ็ม หกสิบ นะครับเนาะเราก็มีกล่องลุ้นเพชรด้วยนะครับวงน้อง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเลยนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องวันที่หนึ่งหาวันที่ห้านะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็คือตั้งตี้ขย่มปีใหม่นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าของฟรีที่ทุกคนจะได้นะครับเนาะก็มีทั้ง skin ปืนถาวรนะครับวงน้องตัวละครฟรีๆนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ skin ระเบิดอะไรฟรีๆนะครับวงน้องเราก็วันที่เก็บโทเค็นได้นะครับจะเป็นยังไงนะครับวงน้องมาดูกันเลยนะครับเนาะการหาโทเค็นนะครับวงน้องก็คือเป็นโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้หานะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นโทเค็นตัวนี้นะครับวงน้องก็การหาโทเค็นก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะก่อนอื่นเลยนะครับวงน้องเราเข้ามาในเกมนะครับเนาะเราก็สามารถรับได้นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็เราหาไปทำไมโทเค็นนะครับวงน้องก็คือการหาโทเค็นนะครับเนาะเราจะได้มาสะสมตรงนี้นะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของโทเค็นตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะเราจะได้สะสมโทเค็นตัวนี้นะครับเพื่อมาอัพเลเวลแล้วก็เพื่อมารับโทเค็นตัวนี้นะครับวงน้องจะมีสองโทเค็นให้เราเก็บนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสำหรับใครที่แบบว่ายังไม่รู้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่ากิจกรรมตัวนี้อาจจะซับซ้อนนิดนึงนะครับเนาะสำหรับมือใหม่ก็อาจจะยากนิดนึงนะครับวงน้องแล้วก็การเก็บโทเค็นนะครับวงน้องจะมีสามจุดหลักๆนะครับเนาะจุดแรกนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่เข้าให้ดูเลยแล้วกันนะครับเนาะจุดแรกนะครับสามารถเก็บได้ตาม map นะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่เลือกโหมดได้โหมดหนึ่งให้ดูแล้วกันนะครับวงน้องเราก็จะเข้าไปเก็บให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่า จุดแรกนะครับวงน้องก็คือสามารถเก็บได้ตาม map เลยนะครับเนาะแล้วก็จุดที่สองนะครับวงน้องก็คือสามารถ login เข้ามาแล้วก็ทำภารกิจได้นะครับเนาะแล้วก็จุดที่สามนะครับวงน้องก็คือเวลาเราจบเกมมานะครับเนาะเราก็จะได้อีกหนึ่งจุดนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็จะมีสามจุดให้เราเก็บหลักๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะสำหรับเรื่องโทเค็นนะครับวงน้องก็หาไม่ยากเลยนะครับวิ่งหาตาม map แบบนี้ได้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะจะเป็นทางด้านของโทเค็นที่แบบว่าให้เราเก็บตาม map นะครับวงน้องก็สามารถเก็บได้แบบนี้เลยนะครับเนาะแต่เซิร์ฟของไทยนะครับวงน้องก็คือ จะอัปเดตเข้ามาเวลาเล่นจบเกมนะครับเนาะจะสามารถเก็บได้อัตโนมัติเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่ไม่แน่นะครับน้องๆก็คือเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะอาจจะอัปเดตเข้ามาตาม map แบบนี้ก็ได้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องๆกับการหาโทเค็นนะครับเนาะก็ง่ายนิดเดียวนะครับน้องๆก็วิ่งหาตาม map แบบนี้ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็มีสามจุดให้เราเก็บนะครับเนาะพี่ก็อธิบายไปแล้วนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็คือหาไม่ได้ยากนะครับน้องๆโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะหาได้ง่ายๆนะครับน้องๆก็สามารถเก็บได้ตาม map แบบนี้เลยนะครับเนาะก็วิ่งหาได้เลยนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะเราก็สามารถวิ่งหาแบบนี้ได้เรื่อยๆเลยนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือสามารถเก็บได้ทุกที่แน่นอนนะครับน้องๆเพราะว่าแต่ละที่นะครับเนาะจะมีทางด้านของโทเค็นให้เก็บนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้โทเค็นนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับน้องๆพี่ก็ลงเมืองนี้นะครับเนาะก็คือได้มาเยอะพอสมควรนะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะกับการเก็บโทเค็นนี่นะครับน้องๆวันที่เข้ามาจริงๆนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าสนุกแน่นอนนะครับเนาะกับการเก็บโทเค็นตัวใหม่นั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าใครอยากได้โทเค็นนะครับน้องๆก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับเนาะเพราะว่าโทเค็นตัวนี้นะครับสามารถแลก skin ปืนฟรีๆได้แลกชุดฟรีๆได้นะครับเนาะแล้วก็แลกของฟรีได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมนะครับของฟรีเยอะมากจริงๆนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสายฟรีอยู่รอดแน่นอนนะครับน้องๆกับปีหน้านี่นะครับเนาะเราก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าจะมีทางด้านของ skin ปืนโดน nerf นะครับเนาะ skin ตัวละครโดน nerf เยอะมากเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมปีหน้านี่นะครับน้องๆเพื่อให้เกม smooth ขึ้นนะครับเนาะแล้วก็ให้เกมนะครับน้องๆน่าเล่นขึ้นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าการเก็บโทเค็นตัวใหม่แล้วก็เพื่อไปแลกของฟรีๆก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องๆก็สามจุดให้เราเก็บนะครับเนาะจุดแรกก็วิ่งหาได้ตาม map แบบนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะตอนนี้นะครับน้องๆพี่กำลังวิ่งหาโทเค็นอยู่นะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเก็บโทเค็นมาได้แล้วนะครับเนาะมันสามารถทำอะไรได้นะครับน้องๆก็คือนี่เลยนะครับเนาะเราสามารถมาเก็บโทเค็นจากจุดนี้ได้นะครับน้องๆก็คือสามารถอัพเลเวลได้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะเราสะสมนี่นะครับน้องๆก็อัพไปได้เลยนะครับเนาะหนึ่งก้อนเท่านั้นนะครับน้องๆก็คือหนึ่งโทเค็นเท่านั้นนะครับเนาะเพื่ออัพเลเวลนะครับน้องๆเพื่อไปแลกโทเค็นอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะจึงจะสามารถแลกสุดฟรีๆได้นะครับน้องๆกับการหาโทเค็นนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าสำหรับมือใหม่นะครับเนาะก็อาจจะสับสนนิดนึงนะครับน้องๆแต่เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะอาจจะไม่สับสนเท่านี้นะครับน้องๆเพราะว่าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะจะมีการเก็บโทเค็นแล้วก็สามารถแลกของได้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะอันนี้นะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟอินโดนะครับเนาะที่แบบว่าการเก็บโทเค็นของเขานะครับน้องๆจะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็สำหรับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับน้องๆก็สามจุดเหมือนกันนะครับเนาะก็คือเก็บตาม map ได้นะครับน้องๆแล้วก็เล่นจบเกมก็ได้นะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของการทำภารกิจก็ได้นี่เองนะครับน้องๆก็มีสามจุดแบบนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มาสอนเก็บโทเค็นแล้วนะครับน้องๆเพื่อไปแลกของฟรีๆนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับน้องๆวันที่ยี่สิบสามนะครับเนาะก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับเนาะชอบใจนะครับน้องๆปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับเนาะก็ฝากกันหน่อยละกันนะครับน้องๆกดไลค์กดแชร์ให้พี่คนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับก่อนที่จะจากลากันไปนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับน้องๆก็ ฝากกดติดตามคนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับเนาะเพราะว่าคลิปนี้นะครับวงน้องพี่ขอสักห้าร้อยไลค์ก็พอนะครับเนาะไม่ขออะไรมากละกันนะครับวงน้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะครับให้พี่ทำคลิปใหม่ๆแล้วก็อัพคลิปใหม่ๆนะครับเนาะให้พี่แจกของด้วยนั่นเองนะครับวงน้องการกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะให้พี่มีกำลังใจในการแจกของนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากให้พี่ดังๆนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะบ๊ายบาย